สวัสดีค่ะอุ้ยงานก็จะเริ่มแล้วตอนนี้ ไปดูอะไรนะเขาเรียกว่านะ standee หรอ ไปดู standee ของโตเกียวมิวสิก อันนี้เจ้าของค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อนางเดือเด้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือตึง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 เด้อนางเดือเด้อนางเดืออยากนอนเสด็จบุรุษไปกันปะ สวัสดีครับผมสวัสดี
จะเอาของมาให้
เอา ไปหน้าได้ไหมไปถ่ายตรงนี้คุณไม่ไปถ่ายตรงนี้ค่อยสวย
ไปถ่ายตรง backdrop
อ่ะพี่ครับ สวัสดีจ้าในตาสวัสดีคุณยายยังรู้สวัสดีจ้ายัง
เนตา
สวัสดีจ้า งานแฟนมีตนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมอย่าลืมอุ้ยใครนี่ช้อปปิ้งโอ้ยช้อปปิ้งอันนี้สายตมสายตมอันนี้ใครนี่แน็กบรุษโตเกียวมิวสิกอันนี้ใครก้องวายุ อันนี้อะไรครูชินจังอุ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับบอสมาแล้วครับบอสใหญ่ <laughs> อันนี้ใครนี่พี่เจนนี่ พี่เจนนี่อันนี้พี่อะไร พี่ลีโอ ไอต่อชูกับอะไรไปเลยอัพปึ้ง พี่ลีโอรู้จักไหมไม่รู้ อันนี้พี่อะไรพี่ซีแกรมพี่ซีแกรม อันนี้พี่อะไรนี่พี่แอนนี่ พี่แอนนี่อันนี้ใครสกาย นี่ใครนี่ ใครนี่ จำได้ไหม อะไรนะ
พ่อบี
พ่ออะไรนะ
พ่อบี
พ่ออะไรนะ
พ่อบี
โอเคมันเหมือนกันไหมนี่ อันนี้แต่งหน้ากันไม่แต่ง หล่อไหมหล่อไหม
อึ้งแล้วเลย
จุ๊บไหม จุ๊บแก้มพ่อไหม จุ๊บแก้มพ่อไหม
โอ้
อ่ะจุ๊บแก้มมา อ่ะเนี่ยครับ
ได้ตัดจุ๊บได้ไหมคะได้ตัดจุ๊บได้ไหม
อ่ะเรา FC ก่อนมามีอะไรมาฝากนะ
อุ้ยอะไรของ
ขอบคุณครับ
นาริตาเข้ากล้องได้ไหมคะ
ขอบคุณครับมาลูกมา
โอเคครับ
ได้ตัดถ่ายรูปกับ
สวยมา
แล้วได้ถ่ายรูปก่อนโอเค
1 2 3
อ่ะ3 2 1นาริตายิ้มนะคะ1 2 3
ยิ้มค่ะนาริตาค่ะ
1 2 3โอเค
ขอบคุณนะครับช่วยฝากไว้หน่อย คุณแม่มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
คนเดียว
เลิศมาก
เลิศมาก
ลุยคนเดียว
ลุยตะลุย72จริงเหรอ
ใช่
ป้า
249
แม่ใช้อะไรเซรั่มโตเกียวบอก
ใช่
เลือดหน้าเด้งมากนี่ไงคนขาย
สั่งเซรั่มโตเกียว
นี่ไปตัดผมเหรอ
เซรั่มโตเกียวมาก ตามสบายนะครับคุณแม่
ครับ
วันนี้สนุกสนุก enjoy enjoy นะ
แน่นอน
หมวนแน่นอน
เดี๋ยวติดคอแม่ไม่กินเหล้า
ก็กินข้าวแทน
กินข้าวแทน
แม่เมื่อกินเราคือสั่งมาหลายเนาะ10 ลัง20 ลัง10 ลัง20 ลังลาลิตามา เฮ้ย แอร์มาแล้วว่ะ เฮ้ยใครเนี่ย สวัสดีจ้ะ
หมดเลยนะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับผมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พาชมบรรยากาศ
สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดี
สวัสดีค่ะ จำได้ไหมน่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
จำท่านเลย เออ ตื่น มาดูนี่มาดูนี่ ต่อคิวกันเร็วๆต่อคิวกันเร็วๆเร็วๆ
เอาแบบมีฟองหรือไม่มีฟองดีคะคุณผู้ชาย
ดื่มแบบไหนดีครับ
คือแบบไหนดีคะ
มีน้ำอะไรบ้างครับผม ผมขอกินได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาไหมคะ
เอาน้ำไหมครับ
<laughs> เราต้อง
อยากกินอยู่อยากกินอยู่เบา
ทดลองเลยลูก
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห รับประเดิมไหม เดี๋ยวรอก่อนรอแป๊บนึงรอพี่เขาถ่ายก่อน มีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับนาริตามาลูกมา นาริตาจะถ่ายรูปอันไหนเลือกอะไรได้นะครับ
ในแต่พ่อถามนะคะแล้ว
เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนนะ
เอามาส่งจุ๊บมาส่งจุ๊บมานี่ส่งจุ๊บมานี่
ในแต่ชอบอันไหน
เดี๋ยวผมให้
เฮ้ย
คะ
ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยว
โอ้ยมันใหญ่โพด
ในแต่เอาอันนี้ไหมอันนี้น่ารักไหมคะ
เอาไหน
ไม่เดี๋ยวผมให้ดูก่อน
นาฬิตาอันนี้น่ารักจังเลยค่ะนาริตาคะ
เรื่องนี้เลยส่งจุ๊บมาที่กล้องส่งจุ๊บมาที่กล้อง
แต่อันนี้น่ารักไหม
แค่นี้เหรอ
พร้อมนะพร้อมนะมองกล้องไว้3 2ค้างไว้
ไม้แบตไม้แบต
ไม้แบบจะตีหัวเลยนะลูก
เอามาภาพสุดท้ายแล้วภาพสุดท้ายภาพสุดท้าย อ่ะหันหลังชนกันหันหลังชนกันเลย หันหลังชนกัน เสร็จแล้วมองกล้องนะ
ในแต่เอาอันไหนคะ
อย่าลืมนะครับงานคืนนี้แฟนมิตซื้อแบบกลุ่มปิดนะครับเพจโตเกียวมิวสิกนะครับ129
พร้อมนะครับ
บาทคุ้มค่าคุ้มราคา